สำบายดีพี่น้อง
เอา เตรียมตัวเดินทางพี่น้อง <coughs> เอาละ พักผ่อนพอสมหวนสมควร เดินทาง โสเหล่กันไปนำทางพี่น้องครับ โสเหล่กันไปนำทาง กว่าจะถึงบ้านก็น่าจะตีได้ละเท่า บ่แจ้งพอดีเดี๋ยวเฮา
เออ ก็ค่อย
เสือสิไป
อยากง่วงนอนเฮาก็จอดไป
ค่อยไปค่อยเรียนนะเนาะ
ว่าสิเว้า พ่อยุทธว่าสิเว้าให้พี่น้องฟังมื้อปิดวงนั่นล่ะ คือได้ยินว่าเพิ่นโอนเงินมาให้ลูกสาว
เพิ่นโอนเงินมาให้ลูก
5,000 ติ
บ่โอนละยืนอยู่หั่นละยืนให้กันอยู่หั่น
เพิ่นมาบ่ แต่ว่าเพิ่นบ่อัน
เพิ่นบ่เอาไป เพิ่นเป็นเงินโอน
เพิ่นบ่ให้ถ่ายคลิปว่าซั่น เพิ่นก็เลยที่พ่อยุทธเว้าให้พี่น้องฟังว่า เหตุการณ์ที่เพิ่นเอาเงินมาให้พ่อยุทธให้โอนให้ ที่พ่อยุทธโอนให้แม่หน่อยตั้งแต่มื้อพุ้นล่ะ
รายการแมวล่าอยู่
ว่าเพิ่นเอามาให้เรื่องหยัง
การแมวล่าพาเพลิน พ่อครูทางอุดรพุ้นล่ะ เพิ่นบ่ให้ออกชื่อเนาะ
เออ เฮาก็ว่าพ่อครูก็ได้ บ่ต้องไปเอ่ยชื่อเพิ่น
ขออนุญาตไม่เอ่ยนามนะครับ ก็จักมันด้วยเหตุบังเอิญ หรือด้วยความเชื่อของเพิ่นเนาะ พ่อครูนี่เพิ่นเรียนวิทยาศาสตร์ คันสิเว้า เรียนและสอนวิชาวิทยาศาสตร์ติ วิทยาศาสตร์ก็คือเป็นเรื่องที่ปัจจุบันและสิ่งที่จับต้องได้ เรื่องสายมูสายแนวสิ่งหมู่นี้ลาวบ่ค่อยเชื่อปานใด ก็เลยลองเอ่ยๆ เกริ่นๆ ลองเบิ่งว่าสาธุเด้อ ว่าซั่น คาถาลูกสาวนี่ล่ะ คันแม่นอีหลี คือเพิ่นว่า คือเพิ่นเว้า ที่เคยได้ยินมาก็ขอให้เป็นจริง ขอให้ลูกสาวเพิ่นนั่นสอบติด ว่าซั่น
ก็ได้ยินว่าเทื่อแรก
สอบเทื่อแรกเลย ให้สอบติด เพราะว่าสอบติดนี่ เพิ่นมีสองข้อแม้เด้ หนึ่งคือ เขารับรอบเนี้ย เปิดรับเนี่ยก็คือเอาแค่ห้าคน สอบทั้งหมดทั้งมวลเอาแค่ห้าคน ก็เลยว่าถ้าติดหนึ่งในห้า ถ้าติดอันดับหนึ่งถึงในห้านี่ สิให้มาลัยหรือแก้บนเนี่ย กับลูกสาวนี่ 5,000 บาท ถ้าติดอันดับหก ถอยไปฮอด 10 นี่ 3,000 บาท เพิ่นบนไว้ ปรากฏว่าฮอดมื้อผลสอบออกมา ก็ด้วยเหตุบังเอิญ หรือด้วยสิ่งที่มองบ่เห็น
กับความเชื่อ
เพิ่นก็เลยว่า มีความเชื่อแล้วก็ได้เว้าไว้ ก็เลยถือมาให้พ่อยุทธนั่น 5,000 บาท ลูกสาวเพิ่นสอบได้ที่เท่าใดฮู้บ่ ได้ที่สาม ลำดับชื่อที่ 3 1 ใน 5 เลยได้มาแก้บน 5,000 บาท มาฝากพ่อยุทธ พ่อยุทธก็เลยโอนให้แม่หน่อยนะครับ ทำมาลัยให้ลูกสาวเรียบร้อย แล้วก็เหตุการณ์หนึ่งมันอิหยังก็ฝากมาคือกันนั่นก็ได้ ก็ว่าอิหยังก็ขายติเฒ่า ขายของติ ขายของ คันขอให้ขายได้ก็สิมาให้ บ่แม่นหมื่นพุ้นติเฒ่า 10,000 บาท จั่งอยู่กรุงเทพฯก็สองเทื่อเนาะ จั่งอยู่กรุงเทพฯก็สองเทื่อ เพิ่นว่าขายของกับได้งาน ก็ยังว่าสะออนลูกสาว ได้มาลัย จักว่าด้วยเหตุบังเอิญ หรือจักว่าเป็นจั่งใดซั่นเด้ เอ้า ก็ถือว่า อันนี้มันเป็นความเชื่อพี่น้อง มันเป็นความเชื่อของ
แต่ละบุคคล
ของแต่ละบุคคล
แต่ละคน แต่ละส่วนตัวไผมัน
แต่ละส่วนตัวผู้ใดมัน
ก็บ่ได้เว้าให้ไผมาเชื่อดอกเนาะ
บ่ พี่น้อง
ผู้ใดเชื่อก็เชื่อ ผู้ใดบ่เชื่อก็บ่ได้ว่า
ซึ่งพ่อครูเพิ่นก็เข้ามาเม้นอยู่ในไลฟ์อยู่ เข้ามาเม้นอยู่ในไลฟ์อยู่ ว่าประสบผลสำเร็จในสิ่งที่ขอไว้เพิ่นน่ะ เพิ่นก็เลยว่า ห้วย เป็นเจ้าแม่แต่ยามเหิงเนาะ ซั่นน่ะ เว้ากับลูกสาว เอ้า บ่เชื่อก็ลองเบิ่งพี่น้อง ฟังหูไว้หูเด้
เพิ่นก็ประสบความสำเร็จหลาย หลาย
ฟังหูไว้หู
ประสบความสำเร็จหลาย หลายกว่าที่ว่าบ่ประสบเนาะ
แม่นนะ เพราะฉะนั้นเฮาก็เดินทางต่อ ให้เดินทางปลอดภัย ท่องคาถาลูกสาวบ่ได้เฒ่า
อุ๋งอิ๋ง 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 เพียง
ตอนนี้ถึง
อุ๋งอิ๋ง อุ๋งอิ๋ง
สระบุรี
เพียง เดินทางนะครับ ตลอดปลอดภัย
กำลังจะ
พี่น้อง
มุ่งหน้าออกสู่เส้นนครราชสีมา ไปพี่น้อง ไป ไป
สิยาตัวพ่อยุทธก็ได้เป็นสายมูนำลูกสาวมาแต่พุ่นเลย
ก็แต่พุ่นแล้วครับ สายมูนำลูกสาวมาตั้งแต่พุ่น
แต่อุ๋งอิ๋งเข้ามาพุ่นเด้ล่ะพี่น้อง มัน
จากนั้นมันก็มีตั้งแต่สิ่งดีจนว่าเพิ่นให้ฉายาว่าพ่อหมอประจำวง
อันที่ว่ามันก็มีแต่แนวดีๆ ล่ะ แม่น พี่น้อง
มีแต่แนวดีๆ เข้ามา
อันที่เว้ามันแต่พัดอุ๋งอิ๋งเข้ามาเนาะ อันที่เว้าก็ได้
สิ่งหลายอย่าง
ก็มีแต่สิ่งดีๆ เข้ามา
สิ่งดีๆ เข้ามา
หลายๆ สิ่งหลายๆ อย่างก็เปลี่ยนแปลงไปเยอะ
บ่เคยเห็นก็ได้เห็น บ่เคยพ้อก็ได้พ้อ บ่เคยมีก็ได้มี
แม่น
เป็นความเชื่อ คันเฮาเชื่อในสิ่งที่เฮ็ด เฮ็ดในสิ่งที่เชื่อ คือหนังเรื่องคายอ้อนี่ล่ะ นี่ล่ะคืออีกบทหนึ่งครับ ที่อยู่ในเรื่องราวของการเฮ็ดหนังขึ้นมา สร้างหนังขึ้นมา ไม่เชื่ออย่าลบหลู่ แม่นบ่ ไม่เชื่ออย่าลบหลู่ สิ่งไหนที่เฮาเฮ็ดเฮาทำแล้ว
บางคนก็สิมาเม้นว่า อิหยังเกาะมื้อนั้น พ่อยุทธ อิหยังเกาะ เลี้ยงมาลัยนี่แหละ พ่อยุทธก็ อิหยังเกาะ วางได้เกาะ ที่เม้นเม้นหนึ่งว่าอิหยังเกาะที่
มันหลายคอมเมนต์ครับ คอมเมนต์หนึ่งไหล จื่อไหลมา มันหลายซะจน แต่ก็อ่านทุกคอมเมนต์คือว่าอะไรพี่น้อง
ว่าที่ว่าเป็นจั่งใดเจ้าบ่ อิหยังก็ว่า
อันลูกสาวติ
เออ มันบ่แม่นดอกพี่น้อง บ่แม่น บางเทื่อเฮาก็ บางเทื่อก็อยากเว้าอยู่ แต่มันก็เว้าบ่ได้
บ่ได้ คันเว้าไปหลายก็สิ
มันก็สิเป็นลายคือหน้า
เว้าไปหลายมันสิไล่ไผใหญ่คือพี่อ้ายห่มผ้าหน้าสาว
บางเรื่อง
จักว่าฮ้อนคือหนาว
บางเรื่องเฮาเว้าได้เฮาก็สิเว้า
อันนี้เว้าเรื่องที่เพิ่นเห็นเนาะ
เว้าเป็นหลายแน่ก็คือว่าล่ะพี่น้อง บ่ได้ว่าดอก
เห็นบ่
หลายสิ่งหลายอย่าง บ่ได้ว่าเพิ่นดอกพี่น้อง เฮาก็ห้ามเพิ่นว่าบ่ได้เนาะ
บ่แล้ว คนเนาะ
เฮาก็ห้ามบ่ให้เพิ่นเว้าก็บ่ได้ ก็แล้วแต่เพิ่นดอก
ซั่นเพิ่นสิว่าคนติ
บ่ได้ว่าเพิ่นดอก คิดซะว่าเพิ่นก็เข้ามาเม้นเม้นหนึ่งให้
กำลังใจ
ความคิดเฮานำล่ะ แม่น แล้วก็หลายๆ อย่าง
อิหยังก็ซ่าง พ่อยุทธมีความเชื่อคิดว่า คิดดีทำดีได้ดี เฮ็ดในสิ่งที่เชื่อ เชื่อในสิ่งที่เฮ็ด
บางคนก็สิว่าคือบ่ไปถ่ายคลิปลูกสาว หรือคือบ่เว้าเรื่องลูกสาว ก็อยากเว้าอยู่พี่น้อง บางเทื่อมันก็ บางเทื่อเฮาก็หลายๆ อย่างเนาะ พี่น้องก็เข้าใจนำเด้อ
เว้าหลายก็สิว่าลูกสาวนี่ เอ้า เป็นนั่นเป็นนี่ เป็นแต่เหิงเพิ่นว่าติ
แม่น ลางคนบ่เชื่อเพิ่นก็สิว่าพ่อยุทธกับแม่ติ่งอุปโลกน์ขึ้นมา
ก็สิว่าสายมู อันนี้เพิ่นเอิ้นไปเองเด้ เข้ารายการอยู่ซ้ำ เข้ารายการแมวล่าอยู่ซ้ำ พวกเอิ้นออกไปว่ามันเอิ้นไปหยัง
อุปโลกน์ขึ้นมาก็สิว่าเฮาจั่งซั้นจั่งซี้เนาะ มันหลายอย่างพี่น้อง
ว่ามันเอิ้นไปอีหยัง เอิ้นมาเพิ่นเว้า เว้าแล้วเพิ่นบ่แล้ว บัดเอาเงินให้พร้อมนี่แหม บัดทีนี้มันมองมันเป็นตาเงินตางออะไรก็ได้ แม่นบ่ซั่นน่ะ
คันสิเว้าก็คือว่าล่ะ สิให้เพิ่นมาฮักเฮาหมดซุคนมันก็เป็นไปบ่ได้ ก็ผู้ฮักมีผู้ซังมี บ่ได้
เนาะ
บ่ได้ว่าเพิ่น
บ่เชื่อก็อย่าลบหลู่ คันเชื่อก็ลองเบิ่งเนาะ หามันเป็นคือเพิ่น
เว้าพ่อยุทธกับแม่ติ่งก็เชื่ออยู่เด้ เชื่ออยู่ที่ เชื่อว่าพ่อยุทธกับแม่ติ่งบ่ได้ไปตั๋วไปต้ม บ่ได้ไปซังไผ บ่ได้ไปหลอกไผ ว่าแม่นเฮ็ดดีคักแล้ว ว่าแม่นซื่อคักอยู่เด้
เอาบริสุทธิ์ใจนะ
แม่น บ่ได้ไปซังผู้ใด ว่าแม่นอยู่สองเฒ่าพอแฮงแล้วเด้ ก็บ่ได้ไปคิดร้ายกับไผอีกนะ
บ่ได้สุงสิงกับผู้ใด บ่ได้
อยู่ก็อยู่แต่กับของจนแบบว่า เออ ซ่างเพิ่นเถาะ ผู้เพิ่น
ส่วนมากก็มีแต่เว้ากันว่า ซ่างเพิ่นเถาะ เพิ่นซังก็เรื่องของเพิ่น บ่แม่นเรื่องของเฮา
เออ ผู้เพิ่นซังเฮาก็แล้วแต่เพิ่น ให้เวลาเป็นเครื่องพิสูจน์
เครื่องพิสูจน์
เท่านั้นล่ะพี่น้อง ก็ได้เว้ากัน เออ เฮาก็อยู่แต่เฮา เฮาก็เฮ็ดงานเฮาไปเท่านั้นล่ะพี่น้อง อ่ะ สำหรับคลิปนี้ฝากไว้ส่ำนี้ซะก่อนพี่น้อง พ้อกันใหม่คลิปหน้า
เดี๋ยวมีหยังสิมาเว้าสู่พี่น้องฟังแต่ละคลิปเนาะ
สำหรับคลิปนี้
สำบายดีพี่น้อง